สวัสดีครับนักเรียน เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยครูแม็ก นายเจษฎากร อลามแก้ววงศ์ ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องโน้ตตัวหยุดนะครับ เราไปดูกันเลยครับ โน้ตตัวหยุดหรือเครื่องหมายพักเสียง คือเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราว โดยจังหวะยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งช่วงเวลาของการหยุดเสียงจะนานเท่าใดขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหยุด ดังนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวหยุดโน้ตตัวกลม นักเรียนจำได้ไหมครับ ว่าโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนะครับ ตัวหยุดโน้ตตัวกลมก็จะมีค่าเท่ากับสี่จังหวะนั่นเอง ตัวหยุดโน้ตตัวกลมนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษสองแบบ ฝั่งอเมริกันนะครับ เรียกว่า whole rest ส่วนฝั่งอังกฤษเรียกว่า semi brief rest ถ้าเราเจอโน้ตตัวนี้นะครับ ให้เราหยุดไปสี่จังหวะ หรือเงียบไปสี่จังหวะนะครับ เวลาอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ จะติดอยู่ใต้เส้นที่สี่ อันนี้ต้องจำดีๆนะครับนักเรียน ตัวที่สองนะครับ ตัวหยุดโน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวนะครับ มีค่าเท่ากับสองจังหวะ ตัวหยุดโน้ตตัวขาวก็จะมีค่าเท่ากับสองจังหวะเช่นกันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของตัวหยุดโน้ตตัวขาวนะครับ มีสองแบบ ฝั่งอเมริกันนะครับ เรียกว่า half rest ฝั่งอังกฤษนะครับ เรียกว่า minim rest ถ้าเราเจอตัวหยุดโน้ตตัวขาวนะครับ แบบในรูปนะครับ ให้เราหยุดไปสองจังหวะ หรือเงียบไปสองจังหวะนะครับ เวลาอยู่บนบรรทัดห้าเส้น จะติดอยู่บนเส้นที่สามนะครับ ระวังจำสลับกับตัวหยุดโน้ตตัวกลมนะครับนักเรียน ตัวที่สามนะครับ ตัวหยุดโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ตัวหยุดโน้ตตัวดำนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะเช่นกัน ชื่อภาษาอังกฤษมีสองแบบ ฝั่งอเมริกันนะครับ เรียกว่า quarter rest ฝั่งอังกฤษเรียกว่า crotchet rest ถ้านักเรียนนะครับ เจอตัวหยุดโน้ตตัวดำ ลักษณะเหมือนในรูป ให้นักเรียนหยุดไปหนึ่งจังหวะนะครับ เวลาอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนในรูปเลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองจังหวะ หรือครึ่งหนึ่งของตัวดำ ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองจังหวะ เช่นกัน ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ มีสองแบบ ฝั่งอเมริกันเรียกว่า eighth rest ส่วนฝั่งอังกฤษเรียกว่า quaver rest นะครับ ถ้านักเรียนนะครับ เจอตัวหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น ลักษณะเหมือนในรูปนะครับ ให้นักเรียนหยุดไปหนึ่งส่วนสองจังหวะ หรือครึ่งหนึ่งของตัวดำ เวลาอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ลักษณะจะเหมือนกับในรูปเลยนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตสองชั้น โน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่จังหวะนะครับ หรือครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่เช่นกันนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ มีสองแบบ ฝั่งอเมริกันนะครับ เรียกว่า sixteen rest ส่วนฝั่งอังกฤษนะครับ เรียกว่า semi quaver rest นะครับ ถ้านักเรียนเจอตัวหยุดโน้ตเขบ็ตสองชั้น ลักษณะเหมือนในรูปนะครับ ให้นักเรียนหยุดไปหนึ่งส่วนสี่จังหวะนะครับ หรือครึ่งหนึ่งของตัวหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับ เวลาอยู่บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ลักษณะจะเหมือนกับในรูปเลยนะครับ นี่คือตารางนะครับ ค่าตัวโน้ตและค่าตัวหยุดนะครับ ให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับ ค่าโน้ตตัวหยุดนะครับ หนึ่ง ตัวหยุดโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ สอง ตัวหยุดโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ สาม ตัวหยุดโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ สี่ ตัวหยุดโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองจังหวะ และห้า ตัวหยุดโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่จังหวะนะครับนักเรียน เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนเรื่องโน้ตตัวหยุด วันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูมาสรุปให้นะครับ โน้ตตัวหยุดหรือเครื่องหมายพักเสียง คือเครื่องหมายที่ทำให้เสียงเงียบหรือหยุดชั่วคราว โดยจังหวะยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งช่วงเวลาของการหยุดเสียงจะนานเท่าใดขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวหยุดนะครับ ดังนี้ หนึ่ง ตัวหยุดโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ สอง ตัวหยุดโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับสองจังหวะ สาม ตัวหยุดโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ สี่ ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองจังหวะ ห้า ตัวหยุดโน้ตเขบ็ตสองชั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่จังหวะนะครับ โอเคครับนักเรียน เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับ ให้นักเรียนนะครับ หยิบสมุดขึ้นมา และเขียนวันที่ลงในสมุดนะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วตอบคำถามลงในสมุดนะครับ เราไปดูกันเลยครับ